ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ของแถมจากมือสอง
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ อย่างที่เรารู้กันการซื้อ
ของแถมจากของมือสอง
อ่า อย่างที่เรารู้กันครับ ของมือสองเนี่ย มันมีเยอะแยะมากมายในช่วงนี้ บางคนชอบเพราะว่าชอบสไตล์ของเขาเก่าๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบแบบใหม่จ๋าอะไรแบบเนี้ยนะ และ
ค่ะ
และก็อยากจะบอกว่าบางคนก็มีของแถมติดไม้ติดมือมาด้วย แต่บางคนก็ไม่มี เออ นะครับแต่เรื่องนี้มันดันมีของแถม
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงครับน้องเอนี่ เชิญเลยฮะ
คือเรื่องนี้เนาะต้องย้อนต้องย้อนกลับไปช่วงเมื่อต้นปีที่แล้วคือหนูเป็นพวกนักช็อปใช่ไหมล่ะพี่เป้
อืม ครับ
และแถวไต้หวันน่ะมันจะมีอารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนแบบว่ายังไงอะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะพี่โกดังใช่ไหมโกดังที่แบบไว้เก็บของเก่าอะไรเงี้ยแล้วเขาจะแบบว่าเหมือนแบบมาเปิดขายให้แบบว่าเป็นของมือสองให้มาแบบมายกชุดยกช็อปกันอย่างเงี้ยพี่บางทีก็จะมีแบบเป็นเครื่องเป็นเครื่องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องโหลจานโหลอะไรเงี้ยของประเทศญี่ปุ่นของจีนอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะผสมปนเปกันมาเลยพี่
เออๆใช่ครับ อืม อืม เออๆ ครับ
แล้วสวยมากราคาดีมาก แล้วก็จะมีพวกชุดโซฟาชุดตู้อะไรเงี้ยหนูก็คือแบบว่านักช็อปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
คุณป้าเขานี่เป็นคนที่แบบว่าชอบนิยมอ่านิยมของเก่าของแก่ของโบราณเลยเหมือนหนูที่ว่าหนูเคยเอาเอาเรื่องของป้ามาเล่าให้พี่ฟังแล้วอะ
อะฮะ
เรื่องอ่าเรื่องอะไรนะที่แบบว่าเขาไปไปไปช็อปไอ้ตู้ไอ้เนี่ยมาครับพี่
อืม
ตู้ที่ว่าเป็นเป็นตู้มือสองตู้กระจกเนี้ยพี่แล้วเปิดเข้าไปด้านหลังของตู้ที่ว่าเป็นลิ้นชักอะพี่
ครับ เออ
มันได้หนังหัวกระบาลของคนมาแถมมาพี่จำได้ไหมคะ
โอ้โฮเออใช่ เรื่องนี้จำได้ครับ เรื่องนั้นน่ากลัวครับ
ใช่ อันเนี้ยน่ากลัวมาก คือหนูก็แบบคิดในใจเลยเนาะเออที่ผ่าอ่ะขออภัยนะพี่เป้ขอเล่าเป็นแบบ
เออๆได้ครับ
อารมณ์ตัวเองพี่
เต็มที่เลยครับ
แบบที่หายถ้าเกิดกูแบบว่ากูไปซื้อของมาอย่างเงี้ยแล้วได้ของแถมมานี่กูจะทำไงวะกูไม่ต้องเลี้ยงผีเหรออะไรเงี้ยเพื่อนหนูก็คือแบบอีตัวยุยงเขาบอกว่ามึงจะไปกลัวหาเหวอะไรหน้ามึงน่ากลัวกับผีอีกอีห่า
<chuckles> <chuckles>
เอาว่าอย่างเงี้ยเออมีการบูลลี่หนูอีกนะอีสารเลวหนูก็ด่ามัน
เออ <chuckles> ครับ
ว่าเออ ถ้าเกิดได้ของมามึงจะไปกลัวหาอะไรวะ
อืม
มึงก็อีนี่สิเลี้ยงเลยอีหลอกดูกเลี้ยงเลยมึงเลี้ยงอย่างไงเฮงปังอยู่แล้วมึงมันก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะหนูก็ด้วยด้วยแบบว่าเออเพื่อนมันเชียร์มาอย่างเงี้ยว่าเออถ้าเกิดได้ได้มาก็ถือว่าฟุกถือว่าโอเคแล้วมันหนูได้ยินเรื่องเล่าของพี่ที่แบบว่าสนิทกันด้วยเขาบอกว่าเขาอะไปได้เหมือนอารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็นรองเท้าเกียร์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยพี่เคยเห็นปะ
เออ เออ ๆ อืมๆเคยครับ ดังเดินดังก๊อกแก๊ก
รองเท้าเกียร์ญี่ปุ่นที่แบบว่า
ๆ
ได้ที่ใส่กับชุดกิโมโนใส่กับชุดอะไรอย่างเงี้ยพี่เออเขาได้มาพี่เป็นรองเท้าผู้หญิง
เออ
เป็นแบบไซส์เล็กๆเลยพี่เขาก็คือแบบว่าซื้อมาเนาะก็ใส่ไม่ได้ก็เลยส่งไปให้หลานใส่ค่ะพี่
ครับ
ล่าสุดหลานป่วยหลานไม่สบายต้องส่งกลับ คืนมาให้เขาอย่างเงี้ยปรากฏว่า เขามามารู้ที่หลังว่าหลานเขาโทรมาบอกว่าเนี่ย ตอนที่น้าส่งไอ้ไอ้รองเท้าเกียร์มาให้หนูอะ ช่วงที่ว่าหนูนอนอยู่ในหอหนูไม่ได้มโนไปเองนะนะหนูมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนนะใส่รองเท้าเกียร์เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กวนไปวนมารอบห้องอยู่ตลอดทั้งคืนเลย
อืม เออ
ซึ่งมันทำให้หนูนอนไม่หลับ หนูพยายามหาที่มาของเสียงแล้วหนูก็หาไม่เจอว่าเนี้ยมันก็เป็นอาถรรพ์เนอะพี่เนาะอ่าไอ้น้องนี่ก็เลยแบบว่าส่งของคืน
ครับ
เจ๊ของหนูทันทีเลยเจ๊หนูก็ไม่รู้จะเอาไปคืนร้านยังไงเนาะก็เลยแบบเก็บไว้ปรากฏพี่เป้
อือ ๆ ครับ
เฮงปังค่ะ
อะไรครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรแล้วแต่คือแบบว่าถ้าเกิดบอกเขาอะเนาะบอกว่าเนี่ยไม่ว่าแบบว่าเออพี่กินหรือว่าพี่ไปไหนมาไหนไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยหนูตามติดตามพี่ไปได้ตลอดนะส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยคือพี่จะ แจกจ่ายแล้วก็ทำทำบุญทำกุศลให้หนูตลอดเลยแล้วหนูก็มารับเอามาอนุโมทนาบุญเอายังไงหนูก็ช่วยแบบว่าให้พี่เฮงๆปังๆพี่ปรากฏเฮงปังมากจริงๆ
ครับ เออ
จนมาล่าสุด คือไอ้เจ้าของร้านเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเพื่อนสนิทของพี่หน่อย
ครับ
พี่หน่อยซึ่งเป็นพี่สาวหนูเนี่ยค่ะเขาเขาก็สนิทกันแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยพี่คือทำอะไรมีสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแชร์มาอะไรให้กันฟัง
ครับ
จนกระทั่งเนี่ยค่ะเขามา เหมือนเป็นยังไงอ่ะเป็นลูกจ้างอยู่ในร้านในร้านที่ว่าเป็นร้านโกดังเก็บของเก่าเนี่ยค่ะที่ได้มาจากเมืองจีนบ้างได้มาจากญี่ปุ่นเนี่ยค่ะที่จะอยู่ท่าเรือแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะแถวในไทเปพี่ในนิวไทเปคือหนูไม่ขอระบุแล้วกันขอระบุเป็นแนวกว้างๆเขาก็ทำงานอยู่เนี่ยค่ะพี่จนกระทั่งแบบว่ามันมี
อืม
มันมีอ่ารถที่ว่ามาส่งของเนี่ยค่ะเป็นล็อตเป็นล็อตสุดท้ายของวันนั้นนะคะพี่เขามันในตู้เนี่ยค่ะก็จะมีอารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบว่า
อือๆ
เป็นมีตู้พวกตู้ดนตรีพี่เคยเห็นตู้ดนตรีญี่ปุ่นไหม
ย ยังไง
ที่ว่าจะมีอารมณ์คล้ายๆเหมือนพวกมีเกอิชาอยู่ในตู้แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบตู้ดนตรีไขลานนะคะเป็นตู้ขนาดใหญ่
อ้อ อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปไปให้พี่เป้ดูตู้เนี้ยที่หนูได้มา
ครับ
ค่ะจะเป็นตู้เกอิชาขนาดใหญ่เลยแล้วก็จะมีพวกตู้เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตู้ดนตรีที่แบบมีซามูไรมีอะไรอย่างเงี้ยพี่อยู่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยพี่โบราณเป็นของโบราณอายุเก่าแก่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีอะครับพี่
อืม ครับ
เขาก็จะมาเรียงวางขาย เขาบอกคืนนั้นนะคะเขาต้องนอนเฝ้าโกดังพี่เป้
ครับ
เขาต้องนอนเฝ้าโกดังเพื่อที่จะแบบว่ารอให้อ่ารอช่วงตีสามของอีกวันหนึ่งอะเนาะมันจะมีคนเข้ามาอ่ารับสต็อกไอ้ตรงที่ว่าเป็นตู้ดนตรีเก่าเนี่ยค่ะออกไป
อืม
พี่เขาอะด้วยความที่ว่าเขานอนเฝ้าโกดังในคืนนั้นนะเขาไม่รู้จะทำอะไรพี่เป้
ครับ
เขาเลยไปปัดกวาดทำความสะอาดเนี่ยค่ะอีตรงอยู่หน้าโซนที่ว่าเป็นตู้ดนตรีโบราณของญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามือเขาอะไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเกี่ยวกับปุ่มดนตรีเลยพี่
อืม
จู่ๆมันมีอีตู้ดนตรีที่ว่าเป็นตู้เกอิชาพี่
ครับ
จู่ๆมันมีเสียงดนตรีอะค่ะดังออกมาเอง
เออเออ
พี่เป้
เออ
ซึ่งมันเป็นปริศนาไงเขาก็เลยคิดไปต่างๆนานาคิดเป็นในแง่ดีทางหลักวิทยาศาสตร์เนาะมันคงจะเป็นแบบว่าลานมันคงจะเก่าอะไรเงี้ยอายุก็สี่สิบห้าสิบปีแล้วใช่ไหมล่ะ
อื ม ครับ
มันคงจะลั่นแล้วแบบว่าเออดังเองอะไรเงี้ยคงจะแบบมโนไปเองอะไรเงี้ยคงไม่มีอะไรหรอกพี่
เออ
ก็เลยเอาไปไขลานไปล็อกลานไว้อะไรเงี้ยพี่แล้วกลับมานอนสักพักหนึ่งพี่เสียงดนตรีนั้นมันดังขึ้นมาแล้วดังติ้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 งเป็นแบบเพลงสไตล์ญี่ปุ่นนะพี่
อืม ๆครับ
ก็เลยเดินไปเดินไปดูว่าเอ๊ะมันดังมาจากตู้ไหนพี่ปรากฏว่าดังมาจากตู้เกอิชาตู้เดิม
อืม
ก็เลยเก็บออกไปไว้อีกโซนหนึ่งเพราะว่าคิดว่ามันจะเสียอะไรประมาณเนี้ยพี่
ครับ
ในระหว่างเก็บอ่ะเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่ามันเสียวสันหลังแปลกๆพี่คนนะจังหวะคนที่ว่ามันกำลังวางของอะพี่จังหวะหางตาใช่ไหมและไอ้เงาอ่ะมันจะต้องสะท้อนเงาด้านหลังมันจะต้องสะท้อนกับตู้กระจกที่ว่าเป็นตู้ดนตรีอ่ะพี่
อา
เขาบอกว่าเขาเห็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงนะคะยืนอุ้มตุ๊กตาไม้อยู่ข้างหลังเขา
โอ๊ย เออ
เขาบอกเนี้ย
เออ
อารมณ์เหมือนแบบว่าณเวลานั้นเขาบอกเขาทำอะไรไม่ถูกพี่จะวางตู้เขาวางไม่ได้แขนมันแข็งขามันแข็งพี่เขาช็อกเขาไม่รู้ว่าผีหรือคน
ครับ อืม
เขาไม่กล้าที่จะหันไปมองพี่เขาก็เลยตั้งสติแล้วก็ค่อยๆวางอีตู้นั้นลงพี่แล้วพยายามแบบหันฟับอ่ะพี่จังหวะหันฟับคือแบบเงามันยังอยู่ในกระจกใช่ไหมเพราะเขาหันฟับไปซึ่งเป็นไปไม่ได้พี่ที่เด็กจะหายไป
เออ
ในช่วงพริบตาเดียว
ครับ
ใช่ไหมคะเขาก็เลยคิดไปต่างๆนานาว่าโอ๊ยมันคงจะไม่มีอะไรหรอกเราคงจะแบบตาฝาดไปเองคงจะเพลียอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปนอนพี่พอกลับไปนอนได้สักพักนึงจะถึงช่วงตีสามแล้วพี่เขาบอกน่าจะเป็นเวลาตีสองกว่าๆคราวนี้ตู้ดนตรีปริศนาเนี่ยค่ะ
อืม ๆ อืม
มันดังที่เขายกยกเอาไปเก็บอะตู้เกอิชาค่ะพี่
ครับ
มันดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้เขาบอกอุ้ยมันไม่ดีแล้วนะว่ามันไม่ดีแล้วนะ กูว่ามันไม่ได้เสียแล้วแหละเขาคิดไปอย่างเงี้ย
ครับ
กูต้องเก็บใส่กล่องก็เลยอ่ะเก็บย้ายลงมาใส่กล่องพี่แล้วก็รูดแพ็คคือแบบว่าแล้วก็เขียนระบุว่าเป็นของเสียหายแล้วก็ลดราคาลงพี่
อืม
จากประมาณเจ็ดพันเหลือสี่พันกว่าบาทอารมณ์ประมาณเนี้ยพี่
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ก็เลยเอาเก็บไว้ใช่เป็นเป็นของโละสต็อกล้างสต็อกพอมาถึงช่วงที่สามก็มีคนมาขนเอาอีตู้โบราณเนี่ยออกไปเพื่อที่จะแจกจำหน่ายส่งไปประเทศไทยบ้างประเทศอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะพี่เพราะว่า
ครับ
ส่งเป็นของมือสองแล้วเนาะก็อ่ะพอเสร็จอีสับอีตรงนั้นเรียบร้อยพี่คราวนี้มาถึงช่วงที่ว่าเขาจะต้องพักผ่อนแหละตอนเช้าก็คือเขาก็ต้องมีเวรที่แบบว่าเฝ้าอีอีโรงเนี่ยค่ะ
อืม
อีอีโรงโกดังเก็บของเก่าเนี่ยค่ะพี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมในระหว่างที่เขากำลังล้มตัวนอนคราวนี้มันดังขึ้นมาอีกแล้วพี่เป้
ครับ อืม
ดังขึ้นมาอีกคราวนี้เขาบอกว่าไม่ได้แล้วนะมันไม่ดีแล้วแหละกูว่ากูต้องเอากูต้องโทรบอกเจ๊ก็เลยโทรบอกโทรไปบอกเจ๊บอกว่าเนี่ยเจ๊เนี่ยไอของตัวเนี้ยมันแบบว่ามันมันมีตำหนิมันอะไรอย่างเงี้ยมันเสียหายน่าจะเป็นเสียหายตรงลานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ๊รบกวนเข้ามาดูให้หน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยปรากฏว่าเจ้าของร้านมาเช็คดูก็ปรากฏว่าเป็นของปกติคราวนี้เนี่ยเจ้าของร้านเลยเปิดเอาอีกล่องเนี้ยค่ะแล้วก็เอาอีตู้กระจกเนี่ยไปวางไว้เป็นของเป็นของเกรดเอพี่เป้เป็นของเกรดเอแต่ว่าเป็นมือสองนะเป็นมือสองเกรดเอเนี่ยก็วางเรียงคราวนี้มาถึงช่วงที่ว่าของหนูแล้วก็พวกพี่สาวหนูแล้วก็คุณป้าหนูนักช็อปค่ะนักช้อปปิ้งของเก่าก็ไปกันอู้เจอโซฟาอ่าของยุโรปพี่หรูหรามากหรูหรามาเห่าก็คือแบบว่าหนูก็คือเอ้ยราคามันลดราคาครึ่งราคาเลย
อา เออ อืม ครับ อืม
จากเป็นเป็นแสนเหลือแค่ไม่กี่หมื่นอะไรเงี้ยก็เลยว่าเอา
เออ ครับ
ไปตั้งไว้กลางร้านอะไรเงี้ยเออมันจะได้แบบดูเก๋ๆดูไฮโซอะไรเงี้ยพอเวลาแบบแขกเรือหรือว่าพวกอ่าลูกคงลูกค้าอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยอยากนั่งลงนั่งเล่นก็จะได้มานั่งได้วันนี้หนูไปสะดุดตาค่ะอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
พี่เป้
อะไร
ตู้เกอีชาค่ะ
อา ๆ โอ้โฮ
ตู้เกอีชาปริศนาเนี่ยแหละ
อือ ๆ
หนูไปเลยพี่เป้ไปถึงหนูหิ้วเลยค่ะเพราะราคามันอยู่แค่พี่สี่พันกว่าบาทประมาณน่าจะสี่พันห้าสี่พันหกพี่เป้
ไม่ต้องไม่ต้องต่อเลยเหรอ?
หนูไปถึงหนูเอาเลยเออไม่ต่อเลยค่ะเยไม่ต่อเลยพี่หนูชี้นิ้วเลยหนูบอกเอาอีตัวเนี้ยค่ะสวยอีเก๋หนูไปหมุนลานเออหนูไปหมุนลานเล่นฟังตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอุ้ยอยากดูเออยกเลยค่ะ
อุ๊ย เออ อือฮึอือ ๆ ๆ ครับ
ยกขึ้นรถเลยเออคือไม่สอบถามไม่หาเหี่ยวอะไรทั้งนั้นพี่ก็คือแบบโอ้ยมันสวยอยากได้เดี๋ยวหนูถ่ายรูปไปให้พี่เป้ดู
ครับ
ก็คืออ่าโอเคเอาเอาไอ้นี่เอาขึ้นรถคือกลับก็ปกติพี่ก็เอามาไว้บ้านไว้อะไรอย่างเงี้ยปกติคราวนี้ค่ะน้องสาวตัวสารแหน่ของหนูอีต้อมอีต้อมเนี่ยตัวเสือกเลยเห็นของสวยงามไม่ได้พี่เดินเข้ามาในห้องหนูดุมดุมดุมอุ้ยตู้เกอีชาเก๋เนาะอีเก๋อุ้ยอีหลอกดุกลองพุงไม่บอกกูเลย
อืม
ว่าแบบเออมีของเก๋ๆอย่างนี้กูจะได้แบบไปช็อปไปอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาถึงมาแบบว่ามาบงใส่หนูบงเสร็จซื้อต่อหนูยกกลับคอนโดค่ะพี่งงงง
อา อ้าว เออ
เออยกกลับคอนโดแล้วคอนโดมันอ่ะพี่เขาเจ้าของเจ้าของคอนโดอ่ะ เขาจะเลี้ยงเหมือนเป็นอีแมวส้มอยู่ตัวนึงอะพี่
ครับ
แมวส้มตัวเนี้ยมันจะเป็นนิสัยอารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนแบบเกลียดเด็กอะ
อืม
ที่เข้าใจอารมณ์แบบแมวเกลียดเด็กไหมเจอเด็กแล้วแบบว่ามันชอบแบบวิ่งเข้าใส่แล้วก็แบบชอบไปตะปบไปตะกุยอะไรเงี้ย
เออ ครับๆ เออ
อีต้อมมันบอกว่าอีแมวจัง <laughs> หนูจะหลุดคำสบถละพี่อีแมวตัวนี้อีแมวจันลี่ตัวเนี้ยจู่ๆวันนั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่วันที่ว่ามันยกอีกล่องเกอิชาเพื่อที่จะกลับไปตั้งโชว์ในห้องมันนะพี่
ครับ
บอกมันยกมาแล้วมันไปวางไว้ตรงหน้าเคาน์เตอร์นิติอ่ะพี่มันกำลังจะเขียนเป็นชื่อเขียนเขียนอะไรของมันเนี่ยพี่จู่ๆอีแมวสัปปะดีสีประดนตัวเนี้ยพี่อีแมวเป้าตัวเนี้ยจู่ๆมันมาจากไหนไม่รู้พี่มากระโจนใส่
อืม ครับ
ใส่อีต้อมแล้วก็มาปาดหน้าอีต้อมไปทีหนึ่งหน้าเป็นรอยเล็บเนี้ยพี่
โอ๊ยเออ เออ
มันบอกว่าเออมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้อ่ะพี่ติก็เลยอ่ะจ่ายค่าเสียหายค่ายาค่าฉีดวัคซีนอะไรให้มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ยกของขึ้นไปไว้ข้างบนอ่าข้างบนคอนโดให้มันมันบอกว่าคืนนั้นมันกำลังจะนอนอยู่พี่จู่ๆตู้ดนตรีสัปปะดีสีประดนเนี่ยมันดังเองนี่
ครับ
แล้วมันดังแบบตุ้ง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 แล้วดังทั้งคืนมันบอกเป็นบ้าเป็นบออะไรไม่รู้ลานเสียหรือเปล่าเจ๊มันโทรมาด่าหนูเจ๊นี่มึงเอาของ เก่าของโบราณมาขายให้กูเหรอหลอกขายให้กูเหรอทำไมมันถึงดังตุ้งติ้งตุ้งติ้งทั้งคืนเลยกูบอกกูไม่รู้อยู่กับกูไม่เห็นเป็นไรหนูว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะอยู่กับกูไม่เห็นเป็นไรเลยบอกเอออีเจ๊ไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนเนี้ยมึงว่างไหมมึงมาหากูเลยพี่หนูก็คืออ่ะไปหามันพี่เข้าไปแบบคุยอะไรกันตามปกติจนกระทั่งไปเจอเรื่องราวนั่นอ่ะพี่ที่ว่าหนูเคยมาเล่าให้พี่ฟัง
อืม
ที่ว่าเป็นเรื่องลัทธิสยองอะไรนะมันเล่าให้หนูฟังเออหนูก็ไปหามันพี่อีคืนนั้นแหละหนูก็ไปดูเอ้ยก็ปกติตู้ก็ปกติพี่จนกระทั่งแบบว่าแยกย้ายกันแล้วมันก็มานอนพักบ้านหนูเป็นเดือนเลยพี่แล้วก็กลับไปเก็บของมันอีกทีวันนั้นน่ะ
อืมอือๆเออๆ ครับ
หนูไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าหนูมีธุระ กิจอะไรมีภารกิจอะไรของหนูใช่ไหมล่ะหนูก็ไปทำของหนูแต่อีพี่โอเล่เนี่ยเขาไปกับมันเขาบอกว่ากูไม่ได้มโนไปเองเอ
อืม ๆ
กูนอนอยู่กูนอนอยู่กับอีต้อมเนี่ยจู่ๆอีตู้ดนตรีปีศาจเนี่ยจู่ๆมันดังขึ้นเองเว้ยไอ้ด้วยความที่แบบกูตกใจใช่ไหมล่ะกูก็อยากรู้ว่าเสียงอะไรมันดังกูก็เลยเดินไปตรงหน้าตู้ดนตรีอะชิบหายมึงเชื่อไหม
ครับ เออ อืม
กลิ่นเหม็นเนี่ยกระซากเน่า
เฮ้ย
มันบอกงี้กลิ่นเหม็นเนี่ยกระซากเน่าพอกูคิดในใจแค่นั้นน่ะมึง กูตกใจแทบแทบช็อก ตู้แทบจะล้มทับหน้ากูแหกเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม ๆ ๆ
จู่ๆมันมีเด็กผู้หญิงอะมายืนอุ้มตุ๊กตามาอยู่ข้างหลังกูอะ
โอ้โฮเออ
เป็นมึงมึงช็อกไหมล่ะหนูบอกอีเจ มึง สตินะคะหนูบอก มึงสตินะมึงต้องมีสตินะคะอีเจมึงก็มีสติอยู่กับตัวถ้ามึงไม่มีสติมันจะต้องเป็นบ้าจริงๆนะหนูก็ว่ามันไปอย่างเงี้ยพี่มันก็บอกมึง
เออ
เรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องตอแหลเออ ขออภัยค่ะพี่เป้ไม่ใช่เรื่องที่จะแบบว่ามาน่าตอรี่กันมึงไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะต้องมาโกหกมาอะไรกันมึงคือกูเห็นจริงๆคือคือกูก็คือกูเห็นจริงๆนางว่าเงี้ยหนูก็
ๆ ครับ อือ ๆ ๆ
เอออีดอกอีเจมันไม่เคยไอ้นี่กูนี่ว่ามันไม่เคยรอรอตูแสหลู่กูนี่ว่ากูก็ เออคงจะจริงแล้วแหละหนูก็เลยว่าอีต้อมถ้ามึงรู้สึกว่าไม่โอเคอ่ะมึงเอากลับมาคืนกูนะอะไรเงี้ยพี่
อา ครับ
พอเช้าปุ๊บอีต้อมหิ้วใส่ ลังยกมาคืนหนูทันทีเลยอีเจ
เอามาคืน เออ
กูไม่เอาแล้วสงสัยก็คงอยากอยู่กับมึงแหละอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อยู่ด้วยความที่แบบเอออีดอกน้องเอามาคืนเนาะก็เลยว่าอ่ะ
ครับ
คืนตังมันไปอะไรเงี้ยเท่าจำนวนก็คือไม่อะไรเพราะว่ามันรักษาของดีนะไม่อยู่กับหนูเชื่อไหมพี่เป้ ไม่มีเสียงอะไรเลย
อืม
แล้วก็หนูก็ไม่เคยเห็นอะไรเลยแต่แฟนหนูอะเขาเห็นเขาบอกว่าเขาอึดอัดคุณอย่าเอาเข้ามาไว้ในห้องได้ไหม
เออ อืม ครับ
รวมถึง รวมทั้งอีหน้ากากอะไรคาบุกิอะไรของคุณนะคุณเอายกออกไปไว้ข้างนอกได้ไหมผมกลัวผมอึดอัด
อืม
ผมมีความรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออหนูก็เคยอ่ะ
อืมครับ
เลยเอาออกมาไว้ที่ตู้โชว์ ข้างหน้าข้างหน้าห้องเลยพี่ก็คือเอามาไว้ไว้โชว์แบบนี้พอเวลาเปิดเข้ามาบ้านปุ๊บเข้ามาในห้องปุ๊บหนูก็จะเปิดแบบว่าเป็นดนเสียงดนตรีอะไรเงี้ยแบบคลายสมองเนาะนั่งพักอะไรเงี้ยพี่
อืม อื ม ครับ
พอเวลานั่นใช่ไหมมาถึงหนูก็นึกถึงอ่าคำพูดของพี่ๆเนาะเขาบอกเฮ้ยถ้าเกิดมึงได้ของอาถรรพ์อะไรมาเงี้ยให้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางในบ้านแล้วก็อัญเชิญให้เขาเข้ามาอยู่กับมึงแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยมาอยู่กับพี่อยู่ได้นะไม่ว่าหนูอยากกินอะไรหรือว่าอยากจะไปเที่ยวไหนหนูไปกับพี่ได้ตลอดเวลา
อืม อืม
แต่มีข้อแม้หนูต้องช่วยคุ้มครองพี่
ครับ
แล้วก็เรียกสิ่งดีๆเข้ามาหาพี่ให้พี่เฮงๆปังๆพี่เป้
อืม
เฮงปังจริงๆค่ะ
คือ
หนูมีอะไรแปลกๆเข้ามาเยอะมีเงินแปลกๆเข้ามาพี่โดยที่หนูแบบลืมไปแล้วอะ
เงิน
บางคนที่แบบว่าหนูคิดว่ามันจะไม่ใช้ตังค์หนูพี่เป้เชื่อไหม
อืมอือ ๆ อืม
ตั้งแต่หนูมีอีตู้เนี่ยเข้ามาพี่มันคืนตังค์หนูมาทุกบาททุกสตางค์พี่
เออ
จนกระทั่งเนี่ย
งง
เวลามันผ่านไปก่อนที่หนูจะกลับมาประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ครับ
หนูมาได้เรื่องราวดีๆจากอี อีพี่สาวตัวดีของหนูที่มันพาหนูไปซื้ออีตู้เกอีชาเนี่ยค่ะ
อืม
คืออีพี่น้อยอีพี่น้อยบอกเยมึงรู้ไหมตู้เนี้ย มันเป็นตู้ที่ได้มาจากญี่ปุ่นเขาว่าเงี้ย
อา
ตู้เนี้ยมันเป็นตู้ที่แบบว่า กูสามารถเล่าให้มึงฟังได้ไหมคือแบบพูดจากแบบอารมณ์เหมือนพูดแบบกระอึกกระอักเหมือนแบบอยากจะเล่าให้ฟังแต่ก็
อือ ๆ ๆ
อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากเล่าเงี้ยจนกระทั่งแบบหนูเค้นน่ะแล้วนางก็เล่าออกมาให้ฟังบอกว่ามันเป็นตู้ของบ้านบ้านที่แบบว่าเป็นเป็นบ้านแบบเหมือนเจ้าใหญ่นายโตเงี้ยที่แบบว่าเขาทำงานเกี่ยวกับเหมือนธุรกิจสีเทาอ่ะพี่เป้เออทำธุรกิจสีเทาแล้วเขาแบบว่าเหมือนโดนหักหลังเนี่ยพี่พวกลูกน้องเนี่ยค่ะเหมือนแบบเข้ามาฆาตกรรมยกครัวเนี่ยพี่โดยการแบบว่าเข้ามาใช้ค้อนทุบหัวตอนที่แบบว่าท่านกำลังนอนอยู่เนี่ยค่ะกับภรรยาและลูกสาวเขาอะมาเห็นมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในตู้เนี่ยค่ะในตู้ที่ว่า
เออ ครับ อื ม อื ม
ด้านบนมีตู้โชว์ของเกอิชาเนี่ยอยู่อะค่ะพี่เขาไปหลบอยู่ใต้ตู้แต่ปรากฏเหมือนแบบว่าเด็กมันกลัวเนาะแล้วมันก็ร้องไห้มีเสียงดังออกมาเงี้ยและไอ้คนร้ายอะมันได้ยินพี่ก็เลยลากเหล็กออกอ่าลากเด็กออกมาจากตู้นั่นนะคะแล้วก็ใช้ค้อนมากระหน่ำตีหัวเด็กจนเสียชีวิตเนี้ย
เออ เออครับ โอ้โฮ
และตีไม่พอนะคะพี่เขาลากอ่าพวกมันเนี่ยค่ะก็เลยลากศพของครอบครัวเนี่ยค่ะพี่ไปแขวนคอไว้หน้าบ้านนะคะพี่
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็เขียนว่าเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าเหมือนแบบเป็นพวกทรยศอะไรเงี้ยเป็นครอืบครัวทรยศพวกมัน
อ ม ประจานฆ่าประจานอืม
พวกมันคือ
ๆ
ใช่ประจานอะไรประมาณเนี้ยพี่พอต่อมาก็คือบ้านนั้นนะคะก็เลยยกให้กับธนาคารแล้วก็ได้เป็นบ้านเช่าเขามีคนมา renovate เนาะไอ้ระหว่างที่ renovate ของเก่ามันยังอยู่ใช่ไหมล่ะพี่
ครับ
เขาก็เลยเอาของเก่าเนี่ยค่ะโละทิ้งขายเป็นของมือสองและส่งไปต่างประเทศเนี้ยค่ะ
โอ้โฮ เออ
จนหนูเนี่ยมาได้พี่แล้วหนูอะเดี๋ยวพี่น้อยบอกว่าเยมึงรู้ไหมข้างหลังข้างใต้ตู้ตรงที่ว่ามันเป็นไม้อะมันมีคราบเลือดสีดำๆ
อืม
กูอะเอาผ้าทิชชู่เช็ดอะชุบน้ำเช็ดอะมือเป็นเลือดจริงๆเป็นสีแดงๆออกมาเลย
อื้อฮือ
เขาว่าอย่างเงี้ยบอกเออกูว่าอาถรรพ์จริงๆแหละ
ครับ อืม
มึงเก็บไว้บูชาเก็บไว้ไอ้นี่ดีกว่าไว้แบบเป็นของตกแต่งด้วยแล้วก็แบบเป็นของเรียกทรัพย์เรียกอะไรด้วยอย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ
พี่ตั้งแต่นั้นมาหนูมีแต่เรื่องดีๆมีแต่อะไรดีๆเข้ามาแบบแปลกๆเยอะอะจริงๆจนกระทั่งที่แบบว่า
อือฮึอืม ครับ
งานล่าสุดที่หนูไปมาเลเซียเนี่ยพี่หนูคิดว่าหนูจะไปไม่ได้คงจะไม่มีคนอนุญาตคงจะไม่อะไรเงี้ยพี่ปรากฏหนูได้ไปแบบชิวๆอะแล้วไปทำงานนะไปแค่สองสามอาทิตย์แต่พี่กลับมาหนูได้ตังค์ต้องเยอะต้องแยะ
อืม อื้อฮือ
คิดดูดิพี่มันแปลกไหมล่ะ
เออๆ
เรื่องของหนูทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้แหละพี่เป้
เท่ากับว่าตู้นี้ยังอยู่กับเอเหรอ?
ยังอยู่เดี๋ยวหนูส่งรูปไปให้ดูพี่เพราะว่าหนูถ่ายเขาไว้
โอ้โฮ เออๆ เออ ส่งส่งแค่รูป
อืมเดี๋ยวหนูส่งรูปให้พี่ดู
ส่งส่ง ส่งแค่รูปนะ ไม่ต้องเอาตู้มานะ
เออเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้พี่ด้วย
<chuckles> เอ ตู้
<laughs>
ตู้ ตู้อันเนี้ย บอกพี่อีกทีสิว่า ความสูง ความกว้างประมาณ ประมาณแค่ไหน?
เออหนูระบุไม่เป็นพี่หนูวัดไม่เป็นอ่ะพี่เดี๋ยวหนูส่งรูป
สูงสูง สูงกว่าตัวเราไหม ถ้า ถ้า ถ้าเทียบตัวเราถ้า
อ่าไม่ค่ะพี่เล็ก เล็ก
อ๋อเล็กเหรอ?
เหมือนอารมณ์คล้ายๆเหมือนกล่องดนตรีอ่ะเออแต่ว่าไม่ได้กล่องไม่ได้ไม่ไม่ได้กล่องเล็กแบบกระจิ๋วหลิวนะพี่เป็นกล่องที่แบบเออก็ใหญ่พอสมควรอะ
อ๋อ เป็นกล่องดนตรี ประมาณเหมือนหีบ เหมือนหีบ หีบใบหนึ่ง เงี้ยเหรอ? คล้ายๆหีบ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยพี่
อาอ๋อ
เดี๋ยวหนูส่งรูปไปให้พี่ดูละกันคือหนูไม่อนุญาตให้พี่แบบว่าเอาเอาลงเนาะ
เออๆได้ครับเออ
ส่งให้ดูส่วนตัวค่ะ
ๆ เพราะ
แต่ว่าแบบเออเอาลงใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ค่ะพี่
อื ม นะครับ ซึ่ง
อืม
ซึ่งพี่บอกตรงนะ
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นหีบ
ค่ะ
เป็นกล่อง เป็นตู้ อย่างเงี้ย แล้วมันมีอาถรรพ์เนี่ย พี่ว่ามันดูน่ากลัวนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าใน่นั้นน่ะ
ใช
มัน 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 มันถูกซ่อน มันมีอะไรอยู่ในนั้นมาก่อนไง เออ
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่แต่ดูเหมือนว่าเรื่องเนี้ย
อืม
ถ้าเรื่องนี้ที่ ที่เอรู้ รู้ รู้เรื่องมา รู้เรื่องราวของ อ่า ตู้ใบเนี้ย มันโหดร้ายมากนะ
ค่ะ
เออ น่ากลัวมากนะกับการที่
ใช่พี่
แต่อาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเงิน หรือว่าเรื่องค้าขายอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เรื่องทรยศหักหลังของเขาก็ไม่รู้อะนะ นะครับ มันเป็น อาจจะเป็นวิธีของเขา
ใช่
แต่การกระทำอะ
ใช่
ถ้าเป็นคนธรรมดามันจะมองว่าโหดร้ายมาก เด็กคนหนึ่งที่
ใช่
ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอะ วิ่งไปแอบอะ แต่ปรากฏว่า
อืม
ก็ไม่รอด อืม
ใช่ ก็คือมีข่าวมีอะไรด้วยคือแบบว่าพี่พี่หน่อยเขาก็ส่งมาให้หนูดูเนาะแต่ข่าวมันผ่านมาต้อง
อืม ครับ
ปีไหนอะปีสามศูนย์นะพี่หนูยังไม่เกิดเลยมั้ง เออ
อืม ๆ เท่ากับ
ปีสามศูนย์แล้วแบบว่า ใช่ตู้เนี่ยมันอยู่มานานแล้วพี่แล้วคือแบบว่าแล้วก็มาตกเป็นเหมือนแบบรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งแบบมาถึงมือหนูเงี้ยหนูก็เลยอ่ะโอเคเก็บไว้มันสวยดีอะไรเงี้ยก็มันมีอาถรรพ์จริงๆก็ให้เขามาอยู่กับเราแหละเขาคงจะสะดุดตาแล้วก็ให้เราเห็นว่า
เออ ๆ
เขาคงอยากมาอยู่กับเราอ่ะใช่ไหมอ่ะพี่เป้น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะคงแบบไม่ไม่มาให้เราเห็นหรอก
อืม ๆ ไม่ เออ
เออ
พี่ก็ไม่รู้
แล้วหนูก็ไม่คิดเลยนะพี่เป้หนูไม่มีการคิดไตร่ตรองก่อนเลยว่า
ครับ
กูจะเอาหรือไม่เอาคือกูเอาเลยเข้าใจป่ะพี่อืม
เออ เออ เข้าใจครับ คือบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจะสื่อสารกันยังไงเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
เรื่องภาษา ผม ผมว่านะ อ่า ถ้าเป็น
ค่ะ
แบบเนี้ยที่ผมรู้มานะครับ การที่เราไปเจอสิ่งแบบเนี้ยต่างประเทศ หรือว่าคนละภาษากัน เขาบอกว่าไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาพูดเป็นภาษาบ้านเขา
ค่ะ
ให้เรานึกในใจแบบเนี้ยแหละเป็นภาษาของเราเนี่ยแหละ
ใช่
เพียงแค่เรามีสื่อคิดยังไง นึกยังไง เราบอกอย่างงั้น
ค่ะ
เขาจะ
ค่ะพี่เป้
รับรู้ได้เอง
คือ หนูขออนุญาตแทรกนิดนึงคือโลกสปิริต
ได้ครับ
พี่เป้โลกสปิริตคืออันนี้หนูได้ยินมาจากแม่โอเนาะแม่โอซีอเมริกา
อืม ครับ
แม่โอบอกว่าโลกสปิริตอ่าภาษาไทยอ่าโลกวิญญาณพี่โลกวิญญาณเนี่ยค่ะเขาจะไม่มีภาษาตายตัวไม่มีภาษาแบ่งแยก
ครับ อืม
เขาไม่ต้องมาคอยกินวุ้นแบบภาษาของโดเรมอนนะคะพี่คือเขาสามารถรู้เลยว่าเราคิดอะไร
อืมก็
แล้วเราอยากได้อะไรเราต้องการอะไรคือเขารู้ภาษาเราหมดพี่ไม่มีการจำแนกแบ่งแยกพี่
ครับ เออๆ น่าจะใช่อะนะ
ใช่นี่คือโลกสปิริตโลกแห่งวิญญาณอย่างเงี้ยพี่
เออ ๆ ครับ
อารมณ์ประมาณเนี้ยเขาคงจะดลบันดาลให้หนูเห็นนั่นแหละพี่
อืม ๆ ครับ
แล้วแหมน้องหนูอีต้อมก็คือมันหน้านะวันที่ว่ามันโดนแมวข่วนตอนที่มันยกของไปมันหน้ามากเลยมีการบอกว่าอีเจสงสัยโบท็อกซ์แล้วทำงานดีว่ะอีเจอีห่าแมวมันคงจะแบบว่าเห็นหน้ากูเด็ก
<chuckles> เออๆ
baby face สักพักหนูได้ยินเสียงอีเจโอเล่เนาะเขาเป็นคนใต้เนาะเขาพูด
ครับ
เขาพูดแทรกโทรศัพท์ออกมาอุ้ยสวยเนาะสวยเหมือนเปรตอะไรประมาณนี้ <laughs> เอออีหรอก
<chuckles> เออ ๆ เออ นั่นก็แปลว่าของเลือกคน
ใช่ของมันน่าจะเลือกคนแหละพี่
มากกว่า เขาถึง เออ เพราะเขาถึงดลจิตดลใจให้
อืม
ให้ ให้เราไปมองเห็นไอ้ของสิ่งเนี้ยแค่อย่างเดียว แล้วเราแบบไม่ต้องเลือกเลย
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องคิดเลย เอามาเลย
ใช่
แต่ดันปรากฏ
รวมทั้งหน้ากากคาบุกิด้วยอ่ะพี่
เออ ๆ แต่ดันปรากฏว่าไอ้เพื่อนเราเนี่ยดันชอบ ดันเหมือนกับปาดหน้าเอาของเราไป เขาก็เลยอาจจะทำให้รู้ว่าเฮ้ย
ใช่
มึงไม่ใช่เจ้าของนะที่กูเลือกนะ ให้รู้ตัว ให้เอาไปคืนเสีย
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ
ใช่
เออ นะครับ เออเดี๋ยว
แต่หน้ากากคาบุกิเนี่ยค่ะไม่อยู่แล้วเพราะว่าพี่พี่หน่อยเขาบอกว่ามันอาถรรพ์มันมันแรงเกินมึงกูไม่รู้ว่าไปได้ของมาจากไหน
อืมเออ ๆ ๆ อย่างที่เรารู้กันน่ะ
คือแบบว่าใช่เขาบอกคือกูไม่รู้ว่าได้มาจากไหนพี่เอกูขออนุญาตละกันเดี๋ยวกูยังไงกูว่าเออมึงอยากได้พร้อมกับกูแล้วก็เป็นเงินคนละครึ่งเดี๋ยวกูโอนตังค์ที่แบบว่ามึง
คน อืม ๆ
ให้กูครึ่งหนึ่งมาครับส่งไปให้มึงแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ของเนี้ยกูขอไปฌาปนกิจที่วัดไทยนะ
ครับ เออครับ
เพราะมันอาถรรพ์จริงๆมันแรงมาก
อืม ๆ
แกไปถึงแกบอกหนูเสร็จแกเอาไปเผาทิ้งเลยพี่หนูเขาก็ไม่เล่าอาถรรพ์เกี่ยวกับอยู่ตรงนั้นจุดนี้ให้หนูฟังแต่เชนน่ะแฟนหนูเขาบอกว่าคุณรู้ไหมคาบุกิอ่ะที่เราเอาเข้าไปไว้ในห้องอ่ะตอนที่ว่าเรากำลังแบบมีอย่างว่าอะไรกันเนี้ย
เออ ครับ อือฮึ
ผมบอกเขาบอกว่าผมไม่ได้ตาฝาดนะผมเห็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนผู้ชายใส่ชุดยูกะตะเหรอ
เออ
หนูก็ไม่รู้แปลว่าหนูก็ไม่รู้ว่าชุดอะไรพี่เขาบอกว่ายูกะตะอะไรเงี้ยพี่
ครับ
เขาบอกอารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบว่าเขาใส่ชุดยูกะตะขาดขาดนั่งคุกตัวอยู่ข้างไอ้เนี้ยค่ะข้างเขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไรโซฟาพี่
เออ ๆ
นั่งคุกตัวอยู่ข้างโซฟาอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเขาสะอึกสะอื้นอะไรสักอย่างเนี้ยซึ่งแบบว่าเอามาไว้ในบ้านไม่ได้เลยก็เลยเอาไป
อืม
ทำพิธีไอ้เนี่ยค่ะพี่ชักบังสกุลที่วัดไทยแล้วก็เผาไปเลยพี่
ครับอืม
ส่งส่งวิญญาณไปเลยก็คือว่าเอาไว้ในบ้านไม่ได้พี่เขาเหมือนแบบว่ามาคอยจีมาคอยแบบว่าทำให้เราแบบตกต่ำลงอย่างเงี้ย
อืม นะครับ
อืม
ซึ่งเราอาจจะรู้เรื่องราวของบ้านเขาชาวญี่ปุ่นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องคำสาป เรื่องอะไรเนี่ย มัน มันอาถรรพ์จริง ๆ นะ น่ากลัวจริง ๆ นะ เราไม่รู้นะว่า
ถูกต้องค่ะ
จะมีที่มาที่ไปยังไงก็
ทางลัทธิทั้งศาสนาด้วย
เออ ๆ ใช่ครับ เราเอาไปข้างนอกดีกว่าเนาะ อืม ๆ โอเค นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับ
ใช่ค่ะพี่
ของแถมจากของมือสองที่นำมาฝากกันนะ นะเอลี่นะ
ใช่ค่ะ
เออ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ให้เพื่อนๆลองเอะใจหรือว่าใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อนะของมือสอง
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อก็ว่านะฮะ มันไม่ได้มีไม่ได้เจอเจอกันทุกอย่างทุกคนหรอกนะฮะ มันอาจจะเป็นบางคนที่อาจจะมีของแถมมา
ค่ะ
แต่ของแถมที่ตามติดมาเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราเป็นคนดีนะ เชื่อว่าของสิ่งเนี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้
ถูกต้องค่ะพี่
อืมนะครับ เอาละฮะ เรื่องราวก็ประมาณนี้น้องเอลี่เนาะ ขอบคุณมาก
ประมาณนี้ค่ะอันนี้สายต่อไปสายต่อไปเป็นของพี่นพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีอะไรฝาก
เรื่องเรื่องอะไรนะคะพี่พี่เต้ เรื่องอะไรนะคะ
เอ่ อ เรื่องขอกินไส้ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวหนูคราวหน้าเดี๋ยวหนูขอยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังมั่งละกันเนาะพี่เนาะหนูให้ชื่อเรื่องว่าขอกินกล้วยได้ไหม
<chuckles> ไอ้บ้า ผีกินกล้วยอะนะ <chuckles> เดี๋ยวจะฟ้องพี่นพ
รอเล่นรอเล่น บูลลี่ไปรอฟังพี่นกอยู่ค่ะ
<chuckles> เดี๋ยว เออ โอเค ได้ เอลี่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะพี่เจเช่นกัน
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ